แล้วตัวที่จะล้างทำความสะอาดร่างกายเราได้คือตัวไหน ตัวนี้เลยจ้ะ บัลโลเซ่ บัลโลเซ่ไฟเบอร์เนาะ ชื่อเต็มๆของเขาคือบัลโลเซ่ไฟเบอร์ แล้วในบัลโลเซ่ไฟเบอร์เนี่ย มันมีสารอะไรบ้างที่ช่วยล้างทำความสะอาดเราได้ทั้งระบบ บอกเลยว่าล้างล้างทำความสะอาดได้ทั้งระบบ ไม่ใช่แค่ว่าล้างทำความสะอาดแค่ลำไส้ใหญ่นะ ทั้งระบบร่างกายเลย อันดับแรกเลยนะบัลโลเซ่อันนี้ค่ะ คือหนึ่งกระป๋องอ่ะจะบรรจุให้สิบซอง สิบซองนะ ถ้าราคาปกติเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท นี่คือรวมแวต พี่บอกราคาให้เลยเผื่อใครสนใจ ถ้าคุณไม่ได้เป็นสมาชิกราคาเต็ม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาทนะ ถ้าไปเทียบกับตลาดข้างนอกตัวดีท็อกเขาอาจจะอยู่แค่ ห้าหกร้อย ก็จริง แต่เขาไม่ได้ล้างทั้งระบบ เขาอาจจะเป็นเน้นที่ล้างลำไส้ใหญ่ แต่พอซื้อครั้งแรกของเราเป็นราคาเต็มใช่ไหม ซื้อครั้งต่อไปในระบบเราเหลือแค่ หกร้อยสี่สิบสอง บาท บวกแวต คือราคาในในระบบมันไม่รวมแวตจะขึ้นอยู่ หกร้อย แต่เวลาเรากดชำระมันจะบวกแวตจะอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบสอง บาทนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังว่าทำไมของเราดีกว่าในท้องตลาดยังไง ข้อแรกเลยนะ เออตัวไฟเบอร์ของเรา มีสารสกัดถึง สิบ ชนิด สิบ ชนิดนี้มีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งนะจ๊ะ มีใยอาหารจากผงแอปเปิล เราใช้ผงแอปเปิลเลยนะ คือเกรดดี ไม่ใช่แค่กากใยจากผักทั่วไป เราใช้ผงแอปเปิล แล้วตัวผงแอปเปิลมีประโยชน์ยังไงดียังไง คือมันเป็นไฟเบอร์ที่ชนิดละลายน้ำ พอมันละลายน้ำ มัน มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆฟองน้ำเล็กๆนะคะ พอดื่มน้ำเข้าไปเนี่ย มันจะไปพองตัว และมันก็จะไปดักจับพวกไขมัน ถ้าเรากินก่อนอาหาร มันจะไปดักจับไขมันให้ด้วย แล้วก็เอาไขมันถ่ายออกมา เพราะฉะนั้นมันจะมีบางคนที่ว่าทานตัวนี้ถ่ายแล้วทำไมออกมาเป็นน้ำมัน แสดงว่ามื้อนั้นเราทานไขมันเยอะ น้ำมันเยอะ มาเลยดักออกมาแล้วก็ถ่ายออกเป็นน้ำมันให้ ข้อดีก็คือมันจะทำให้ไม่มีไขมันมาสะสมแล้วทำให้เราอ้วน ไม่มีไขมันไปเพิ่มคอเลสเตอรอลในร่างกายเรานะคะ ประโยชน์ของไฟเบอร์ตัวแอปเปิลเนี่ย เพราะมันละลายน้ำแล้วมันดักจับได้ดีนะคะ เพิ่มกากใยในทางเดินอาหารให้เรา เพิ่มประสิทธิภาพในการขับถ่ายนะคะ เพราะว่าคนที่ถ้าลำไส้ไม่เต็ม ถ้าลำไส้ใหญ่ไม่เต็ม มันก็จะถ่ายออกมาไม่ได้เนาะ ทีนี้มันก็จะไปเพิ่มปริมาณให้ลำไส้เต็ม เราก็จะได้ถ่ายออกทุกวัน เพราะว่าบางคนไม่ชอบกินผักไง พอไม่ชอบกินผัก กิน กินไฟเบอร์ คุณจะได้สารอาหารจากผักแล้ว คุณยังได้ขับถ่ายดีด้วยนะคะ แล้วก็คนที่ไม่ชอบทานผักเพราะอะไรกินมันเหม็น มันเหม็นฉุน มัน มัน มันเหม็นไม่หอมอะผักเนาะ บางอันเหม็นเขียว เออ เขาเรียกว่าผักมันเหม็นเขียว แต่บัลโลเซ่ของเรานี่หอม หอมออกกลิ่นแนวแบบสับปะรด เพราะมันมีส่วนผสมสับปะรดหอมอร่อย คือ